ใช้ทำไมรถไม่มา อ่ะเห็นไหมจากเมื่อกี้เนี่ยเรายืนบนสะพานที่ใหญ่ ตอนนี้สะพานเหลือแค่นี้แล้วครับ แล้วถ้าเรามีทางเดินด้วยก็จะหมดเลยเห็นไหมครับ ฮะครับ เราข้ามไปดูฝั่งโน้น ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆจะไปวัดตึกนะครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้เป็นหินที่เราขอไว้นะครับ
วัดเทพลีลาหน้าเมื่อกี้แท็กซี่มาส่งหญิงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปวัดเทพลีลา
เขาแจก นะเนี่ยวัดเทพลีลาเนี่ยนะเดินไปเรื่อยๆก็เป็นชาวบ้านเลยครับเพราะว่าเราชอบประชานิยมตรงไหนมีสลัมมีอะไรเราทำให้หมด
ประมาณกี่กี่เมตรคะ ความเจริญเข้าขยะก็มา
ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเราขยับไปขึ้นรถจะได้มีแอร์ด้วย